หลายคนก็รู้จัก Ford Next-Gen Ranger กันเป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นรถกระบะที่เสียงตอบรับค่อนข้างดีมาก ดีชนิดที่ว่า Ford นั้นก็ไปอยู่อันดับ 3 กันยาวๆ ล่าสุดก็ได้ไปส่งต่อความดุดันที่บ้านเกิดอย่างอเมริกาเหนือ คราวนี้เราก็จะมาเช็คดีไซน์กันว่าที่อเมริกาเขามีอะไรและอะไรบ้างที่ต่างจากเรา เริ่มจากรุ่นย่อยล่างสุดอย่าง XL กันก่อนเลย นิยามสั้นๆก็คือว่ามันคือรุ่น XL ที่ตกแต่งให้เหมือนกับ XLS สิ่งที่ต่างกันเห็นได้ชัดก็คือโป่งล้อก็จะมีการทำแถบสะท้อนแสงให้ตรงกับกฎหมายของฝั่งอเมริกา ส่วนที่เหลือนั้นก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า LED ไฟตัดหมอกหน้า แล้วก็ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว นี่ก็ถือว่าเริ่มต้นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งบ้านเรานั้นก็จะมาในแนวทางเดียวกันนี่แหละ เพียงแต่ว่าการตกแต่งของมือจับประตูและกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถแทน ส่วนด้านท้ายแน่นอนนะครับว่าไฟท้ายก็จะปรับดีไซน์ให้ต่างกับเวอร์ชันไทย ก็คือว่าไฟเลี้ยวกับไฟถอยนั้นก็จะมาเป็นแบบใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งถ้าเทียบกับเวอร์ชันบ้านเราก็ไฟเลี้ยวกับไฟถอยนั้นก็จะมีขนาดเล็กลงมาก แต่ดีไซน์นั้นบอกเลยว่าของรุ่นเวอร์ชันอเมริกาแอบคล้ายกับรุ่นเก่านิดนึงนะ ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ตามสไตล์ของอเมริกันก็คือด้านบนก็จะมีทั้งไฟเลี้ยวกับไฟเบรกอยู่ในก้อนเดียวกันนั่นเอง และกันชนหลังนั้นนะครับ ก็จะมาเป็นแบบอย่างที่เห็นนี้ก็คือว่าเป็นแบบธรรมดานี่แหละ ไม่มีช่องปีนอะไรทั้งนั้นเท่ากับว่าสมกับเป็นรุ่นเบสิกอย่างแท้จริง ส่วนภายในบอกเลยนะครับว่ายังไม่มีภาพออกมานะครับ ถ้ามีเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง ต่อมาก็จะเป็นรุ่น XLT นะครับ การตกแต่งอย่างที่เห็นนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่า FX4 Style สิ่งที่เพิ่มมาเข้ามานั่นก็คือกันชนหน้าก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำพร้อมกับแถบสีเงินด้านล่าง และแน่นอนว่าไฟหน้ายังคงเป็นแบบ LED เกรดธรรมดา แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้พร้อมแถมนี้มีการทำช่องแบ่งด้วยนะ เหมือน Raptor เลยเพียงแต่ว่าความดุดันจะอยู่เกรดเดียวกับรถรุ่นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นพวก Sport Wildtrak แล้วก็ Stormtrak อะไรประมาณนี้ ส่วนมือจับประตูกับกระจกมองข้างยังคงสีดำอยู่ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดอยากได้โครเมียมนั้น Ford ก็บอกว่า อ๋ออยากได้เหรอครับ ก็สั่งเป็นออปชั่นเพิ่มได้เลยนะ นั่นแหละครับ ส่วนด้านหลังแน่นอนว่าไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED พร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟถอยที่ดูเลนส์ใหญ่และเคลียร์ชัดมากขึ้น และก็จะมีกันชนหลังอย่างที่เห็นนี้ก็คือว่ามาเป็นแบบรูปทรงปกตินั่นแหละครับ แน่นอนว่ากระจกหลังนะครับ สามารถเปิดได้เพื่อหยิบของสัมภาระบริเวณด้านหลังเหมือนกับกระบะอเมริกันสไตล์เป็นไงครับ มีค่ายอะไรและเปิดตัวที่ไหนก็ตามนั้นเลย แล้วก็ไฟเบรกตัวที่ 3 ก็จะมาเป็นแบบไฟเลี้ยวกับไฟเบรกอยู่ในก้อนเดียวกันตามสูตรสำหรับล้ออัลลอยอย่างที่เห็นนี้นะครับ ดีไซน์นั้นก็จะดูเรียบง่ายสักนิดนึง แต่ขนาดนั้นนะครับบอกเลยว่าอยู่ที่ 17 นิ้วก็ถือว่าตามมาตรฐานของรุ่น XLT ภายในห้องโดยสารนั้นก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีเข้มอย่างเห็นได้ชัดก็คือว่าแผงแดชบอร์ดตกแต่งด้วยสีเทาพร้อมกับกัดลายต่างๆให้ดูสปอร์ตขึ้น น่าเสียดายว่าเวอร์ชันอเมริกาก็ตัดที่วางแก้วน้ำออกทั้งซ้ายและขวาเลย ส่วนหน้าจอชุดเครื่องเสียงขนาด 10.1 นิ้วนั้น แม้ว่าจะมีสเปคเหมือนกับบ้านเรา แต่เมนูอะไรต่างๆนั้น ดูมีสีสันและมีชีวิตชีวามากขึ้น ไม่ต้องอื่นไกลครับ มาตรวัดที่อยู่ตรงฝั่งคนขับนั้นก็มีกราฟิกที่ดูสีสันจัดเต็มอยู่เช่นเคย ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีเหมือนกันทั้ง Air Auto แบบแยกฝั่ง คันเกียร์ที่เป็นแบบธรรมดา ต้องเสียบ USB ทั้ง Type A และ Type C แล้วก็จะมีที่ชาร์จไร้สายด้วย และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านที่ให้มาแบบเต็มรูปแบบ ส่วนเบาะนั่งแน่นอนนะครับ มาเป็นแบบในรูปทรงที่เรียบง่าย แต่ก็จะมีออปชันเด่นๆ เพิ่มเข้ามานั่นก็คือเข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำได้ หลายคนบอกว่ามันเด่นตรงไหน อย่าลืมนะครับว่า Ranger บ้านเรานั้นปรับไม่ได้นะ นอกจากนี้ก็จะมีกล่องคอนโซลที่มีขนาดใหญ่และวางแขนได้สบายๆ และลวดลายเบาะนั่งที่ดูเรียบง่าย อย่าลืมนะครับว่ารุ่นนี้คือ XLT ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีช่องเก็บของมาให้แบบเต็มพิกัดเลยก็ถือว่ามีความอเนกประสงค์ และรุ่นนี้เป็นรุ่น XLT ใช่ไหมครับ สังเกตดีๆว่าไม่มีแอร์หลังให้นะครับ ต่อให้รถรุ่นนั้นจะมีแอร์ออโต้แบบแยกฝั่งก็ตาม อันนี้ก็ถือว่าแอบกักอยู่เหมือนกันนะครับ เสริมด้วยลูกเล่นเด็ดๆบริเวณท้ายกระบะไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟบ้างล่ะ แล้วก็จะมีไฟ LED บริเวณกระบะท้ายบ้างล่ะ เรียกเลยว่าก็ถือว่าความอเนกประสงค์นั้นไม่ทิ้งหายไปไหน แล้วก็มาถึงรุ่นท็อปสุดของเวอร์ชันปกติอย่าง Lariat กันบ้าง คราวนี้นะครับก็จะตกแต่ง color key ทั้งกระจกมองข้าง และมือเปิดประตู ส่วนกระจังหน้าก็ยังคงตกแต่งด้วยสีดำเข้มเหมือนเดิม แล้วก็ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ซึ่งหลายคนมองว่าอ้าวนี่มันรุ่นสปอร์ตชัดๆเลยนี่หว่า ใช่ครับ ทางฟอร์ดเขามองว่ารุ่น Lariat นั้นเหมาะกับเวอร์ชันสปอร์ตที่สุดก็เลย ชุดแต่งก็เลยคล้ายๆกันนั่นแหละครับ ซึ่งรุ่นย่อยนี้นะครับ ที่จะได้ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED ที่ไฟ 2 ดวงนั้นสามารถปรับการทำงานได้ตามสภาพที่เราต้องการ ส่วนด้านหลังก็จะมาพร้อมกับไฟท้าย LED ทรงคุ้นตาและช่องปีนขึ้นไปบนกระบะท้ายก็เรียกได้เลยว่าเป็นออปชันที่เราวันนั้นมีอยู่แล้ว ส่วนจุดอื่นๆที่ต่างกันก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเวอร์ชันอเมริกาทั้งทีนะครับก็จะมีการเจาะกระจกหลัง แล้วก็มีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บนหลังคาตามระเบียบ อ้อลืมบอกไปนะครับว่า เรนเจอร์บ้านเรานะครับไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ที่ฝากระบะท้ายนะ แน่นอนว่ารุ่น Lariat ก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดดังนั้นแผงแดชบอร์ดอะไรต่างๆ ก็จะเป็นการกัดลายและเสริมด้วยวัสดุนุ่มเต็มสตรีมพร้อมกับฝาปิดกล่องเก็บของด้วย ชุดเครื่องเสียงก็จะมาพร้อมกับเวอร์ชันจอใหญ่ถึง 12.4 นิ้ว แล้วก็จะมีเมนูที่ดูเรียบง่าย พร้อมกับมาตรวัดจอขนาด 12 นิ้วที่จะมีกราฟิกอลังการงานสร้าง ติดตั้งกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมและคันเกียร์เป็นแบบไฟฟ้ามาให้ตามระเบียบ แล้วก็มาถึงรุ่นท็อปสุดอย่าง Ford Ranger Raptor เป็นรถที่ถ้าเกิดอ่านเสียงแนวนี้ก็จะเท่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่ดูดุดันขึ้น แล้วก็กันชนหน้าก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นปกติล้ออัลลอยก็แตกต่างกับบ้านเราและที่สำคัญเฉดสีใหม่อย่างเขียวกากีอย่างที่เห็นนี้ ด้านหลังเองนะครับก็จะมาพร้อมกับฝาท้ายที่เราคุ้นเคยกัน และไฟเบรกกับกระจกหลังก็จะเหมือนกับเวอร์ชันก่อนหน้านี้ที่เล่าไป พร้อมกับกันชนหลังก็จะมีจุดยึดอะไรต่างๆอีกเพียบ และอย่าลืมนะครับว่า รุ่นนี้นะครับทั้งโป่งล้อกันชนหน้าหลังทำจากเหล็กทั้งหมด และแน่นอนว่าบันไดด้านหลังก็ถูกถอดออกไปที่เรียบร้อยแล้ว ภายในห้องโดยสารแน่นอนว่าต้องมีการตกแต่งสีส้ม ถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าได้ของปลอม แล้วก็จะมีหน้าจอทั้งมาตรวัด แล้วก็ชุดเครื่องเสียงที่เป็นแบบเวอร์ชันจอใหญ่เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็จะมีช่องชาร์จอะไรต่างๆ ให้มาครบเลย และแน่นอนว่าไม่พลาดครับก็จะมาพร้อมกับสวิตช์ต่อไฟ AUX ครบ 6 ตำแหน่ง อีกทั้งเบาะนั่งก็จะมีการทำลวดลายให้ดูแปลกตาขึ้น และแน่นอนว่าไม่มีสีส้มก็เป็นของปลอม แต่รถคันนี้เป็นของจริงก็ต้องใส่มา ขณะเดียวกันระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้มีมาให้ถึง 31 รายการ แต่ละรายการนั้นก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีทั้งระบบ Ford Copilot 360 ที่จะมีระบบ ADAS เข้ามาช่วย ส่วนระบบต่อพ่วงนั้นแน่นอนครับก็ต้องมีมาให้อีกเช่นกัน ก็ถือว่าตามมาตรฐานของกระบะสมัยนี้ สำหรับสีตัวรถนะครับบอกเลยว่ามีแบบล้นๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวแบบ Oxford White สีดำ Shadow Black สีเงิน Iconic Silver และสีเทา Azure Grey ก็ถือว่าตามสูตรของ Grayscale เลย ยังไม่พอนะครับ ยังมีเทาออกแนวอมเขียวหน่อยชื่อว่า Cactus Grey หรือจะอมน้ำตาลที่ชื่อว่า Carbonite Grey ก็เป็นได้ รวมถึงสีแดงนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Hot Pepper Red ปิดท้ายด้วยสีน้ำเงิน Velocity Blue ก็ถือว่าเป็นสีที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่าจะมีในเฉดที่ดุดันขึ้น สำหรับขุมพลังนะครับ ก็จะเป็นเบนซินล้วนๆ ไม่มีดีเซลผสม และจะมีเลือก 2 แบบเท่านั้นก็คือ แบบธรรมดา 2.3 ลิตร EcoBoost อยู่ที่ 270 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร และแบบแรงสุดขั้วเลยเป็นแบบเทอร์โบคู่ 2.7 ลิตร V6 แรงสุด 315 แรงม้า แรงบิดสะใจไม่แพ้ดีเซล 542 นิวตันเมตร ทั้งคู่มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ มีเลือกทั้งขับหลังและขับสี่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอารุ่นย่อยไหน ส่วนช่วงล่างนะครับ แน่นอนว่าด้านหน้าก็จะเป็นแบบอิสระ และด้านหลังก็จะเป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมกับโช้คมาให้พร้อมเลย ส่วนระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อและพวงมาลัย power ไฟฟ้าตามสูตร ส่วนเครื่องยนต์ของรุ่น Raptor นะครับ ก็จะเป็นแบบ 3.0 ลิตร V6 EcoBoost เป็นเทอร์โบคู่กำลังอยู่ที่ 405 แรงม้า แรงบิด 583 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะเหมือนเดิม มีเป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้น และแน่นอนนะครับ เครื่องนี้ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่หลายคนชอบในความแรง และเด็กปั๊มก็ชอบนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นลูกค้าประจำบ่อยๆ เพราะว่าอัตราการกินน้ำมันน่ารักมาก ส่วนช่วงล่างนะครับแน่นอนว่าก็จะเป็นแบบ Fox พร้อม Live Valve ตามระเบียบ และด้านหน้าก็จะเป็นแบบอลูมิเนียม ซึ่งจะเป็นแบบ A-arm และด้านหลังก็จะเป็นแบบ quad link จะเป็นแบบช่วงล่างอิสระแทนก็ถือว่าสมมติก็เป็น Ranger ดีนะครับ หลังจากที่แนะนำรุ่นย่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องมารอลุ้นกันว่า Ford จะจำหน่ายเมื่อไหร่ และรุ่นย่อยไหนที่จะเริ่มก่อน หรือว่าจะขายพร้อมกันก็เป็นได้ เอาเป็นว่าหลังจากนี้รอดูกันอีกทีหนึ่ง ส่วนสเปคอย่างละเอียดนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อนะครับ